สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะยายม่องก็เตรียมเสียมเตรียมอะไรไปหาอาหารเช้ารอบๆบ้าน เอา เอาไข่เหรอ วันนี้ยายม่องจะพอดีละต้มไข่เลยแม่ เดี๋ยวหนูจะตำแจ่วนะคะ วันนี้ลุงคริสเป็นไข้ค่ะ
เอาอีกก็เป็น
เป็นไข่ก็ให้กินพาราไปแล้ว เพราะว่าวันนั้นน่ะ ที่ว่าพาแกไปโรงพยาบาลนะคะ เอ่อพาลุงคริสไปโรงพยาบาลแล้วอ่ะที่ว่าไปทำความสะอาดหูแล้วโดนฝนกัน เออที่ป้าเบซี่บอกว่าเดินหาร้านเบอร์เกอร์แล้วโดนฝนนะคะ เมื่อวานลุงคริสก็ ก็เจ็บคอค่ะ ก็ซื้อไอ้ที่ อ๋อแม่มาเอาไข่ค่ะ เอาเสียมนั่นไข่ น้องเออนะคะเขี่ยออกมา
แตก นะ ไข่น้อยๆก็มีบาทนี่
แล้วมีไข่เล็กด้วยเหรอแม่อุ้ยนู่นใบเล็กๆนะคะ ก็ก็เลยเป็นไข้ค่ะ เพราะว่าเอ้าใบเล็กก็มี เออมันก็กกไว้ค่ะ มันไม่ยอม
มันบ่ออกจากเที่ย
เออ มันกกไง
แตก
มันไม่อยากให้แม่เอาไข่มันไปอ่ะ มันก็ธรรมดาดูมันจะตียายมองค่ะ ไปลูก เอาให้ยายเขา ให้ยายเขาเอาไข่ลูกดูดูดู
อ้าวขาเป๋
มันปกป้องไง ฮะ เป็ดขาเจ็บเหรอ
โอ้ยมันเฒ่าหลาย
มันแก่เกิน
ยังว่ามันมันมันบ่ออกจากโลก
มันไม่ออก โอ้ยขามันมันเจ็บอะไรกัดมันหรือเปล่าแม่
หอยอิหยังล่ะสิมากัด
ไม่เห็นตัวอะไรเนาะ ไม่มีอ่ะ
บ่แตกกับปานนี้
มัน มันแก่เกินแม่บอก โอ้ยไข่แตกก็มีเนี่ยค่ะ
เออ ตะกี้คือจังมีสิบหน่วยหนึ่งสองสามสี่ห้า
มีอะไรกินไข่มันหรือเปล่าแม่
เจ็ดแปดเก้าสิบใส่สะ คือจังนับเบิ่งอยู่มันมีอิหยังมากินไข่มัน
มีอะไรกินไข่มันหรือเปล่า และมีอะไร ถ้ามีอะไรกัดมันหรือเปล่า ทำไมมันขาเจ็บล่ะ เออ ทำไมเป็ดขาเจ็บแม่ อืม เนี่ยอีตรงนี้มันเป็นรูอ่ะ เนี่ย มันกลัวงูเข้าไปได้หรือเปล่าเนี่ย ต้องให้พี่แดงหาอะไรมาปิดมันอ่ะ ต้องเดินรอบๆ แล้วเป็ดขาเจ็บได้ไงอ่ะ ตัวขาวใช่ไหมแม่ ตัวขาวขาเจ็บ เดี๋ยวลองเช็คก่อนค่ะ สงสารค่ะ นี่ป้าเพชซี่ถึงไม่ค่อยชอบเลี้ยงอะไรอะ เลี้ยงแล้วขี้สงสารอะ บอกถ้าบอกกับลุงคิดว่าถ้าหมดเซตนี้ก็ หมดเซตนี้ก็คงจะไม่ไม่เอามา ไม่เอาเป็ดมา มันแก่ด้วยแม่บอกมันแก่เยอะ มันก็ไม่มีอะไรเนาะ มันเพิ่งไม่ยอมออกมาจากเล้าเป็ดแม่บอกอะค่ะ ไม่มีอะไรเนาะ นี่ก็ให้พี่แดงฟันเรื่อยนะคะ ไม่บางทีมันมันชอบบินขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีขามันอาจจะโดนเฉี่ยวโดนอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ผักหวานก็งามงามค่ะ ผักติ้วโดนฝน ฝนตกทุกวันเลยค่ะ ช่วงเนี้ยตกทุกวันจริงๆค่ะ อุ้ย โดนลม เนี่ยค่ะ ผักติ้วก็กำลังจะขึ้นค่ะ ป้าเพรชชี่ก็เก็บไปเรื่อยค่ะ <laughs> น้องเขาไปเกี่ยวหญ้ามา ป้าเพรชชี่ก็ เด็ดเรื่อยค่ะ ไปใส่แกงเห็ดค่ะ ป้าเพรชชี่ชอบกินค่ะ เห็ดฟางนะคะ หนึ่งมันล้างง่าย สองมันไม่แบบมันไม่แหง ไม่แหงก็คือไม่สากอะค่ะ ไม่สากไม่อะไรดินเยอะล้างง่ายด้วย ก็วันนี้ก็คงจะกินอ่าปลาปลาส้มค่ะ เอาปลาส้มมา จะนึ่งใส่ใบผักหวานนี่ค่ะ เห็นไหม พอดีอ่ะอันนี้ผักหวานของเรานะคะ อันนี้ต้นของเราค่ะเนี่ย เนี่ย มันเกิดขึ้นเองนะคะเนี่ย โอ้ยไม่ใช่เกิดขึ้นเองแม่บอกแม่เอามามาขาย เออมาเสียบไว้ค่ะเนี่ย เนี่ยผักหวาน ผักหวานป่าด้วยนะคะ อันนี้มันก็ขึ้น ส่วนอันนี้ต้นอะไรไม่รู้อ่ะฟันไป นี่ต้นน้อยหน่า ส่วนอันนี้ผักอีหุ่มค่ะ ก็เอาไว้นึ่ง พวกนี้นึ่งกินได้หมดนะคะเนี่ย แม่เขามานั่นไว้ นานแล้วล่ะค่ะ ก็ฟันไม่ให้มันสูงค่ะ โอ้ยน้องเป็ดเจ็บขาเลยนะ เพิ่งจะเห็นค่ะ ถ้าแม่ไม่บอกก็ไม่รู้ ก็จะนึ่งผักหวานใส่ปลาส้มค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศ ตอนนี้นะคะ จะกินข้าวก็คงจะนู่นละค่ะ สายๆนู่นละค่ะ วันนี้ลุงคิดก็เป็นไข้เนาะ ก็คงนั่นกับป้าพี่ซี่ไม่ได้ให้กินยาพาราก็พักผ่อน ก็นั่นแหละค่ะ วันอ่าที่เราไปอ่าพาลุงคิดไป อ่าล้างหูนะทำความสะอาดหูแล้วเราเดินหาร้านเบอร์เกอร์นะคะ ที่ใช้สิริเดินนะคะ ทีนี้มันตากฝนไง แล้วแกมาแกไม่ได้สระผมอ่ะ มันก็เลยป้าเพรชชี่มาอัดพาราเลย พอรู้สึกอะไรไม่ดีนิดๆเนี่ยอัดพาราก่อนเลยค่ะ ป้าเพรชชี่เป็นคนที่ไว้ใจพารามาก เพราะว่ามันไม่แรง คือจะไม่ยอมให้เชื้อมันโตค่ะ ก็เดี๋ยวเราค่อยคุยกันตอนกินเนาะ นี่ค่ะ ยายม่องก็เปิดวิทยุค่ะ งันค่ะ งันทุ่งนาค่ะ เออเดี๋ยวอ่ะเมื่อวานเนี่ยหนูซื้อไอ้นั่นมาอยู่พอดีเมื่อวานเข้าเมืองกันมา ก็เลยซื้อมาหน้าบิ๊กซีค่ะ นี่ค่ะ ลุงคิดเอาไว้ตรงนี้ งาม ต้นยี่สิบบาทค่ะ แต่ต้นใหญ่ละ เนี่ย ตัดกินได้เลยค่ะกะเพราขาว ก็มันก็หอมทั้งสองกะเพราค่ะ แต่อย่างมีทั้งสองกะเพราทั้งกะเพราแดงแล้วก็กะเพราขาวเลย ก็เลยเอามาทั้งสองอย่างเลยค่ะ กะเพราแดงกะเพรา ต้นใหญ่ดีมากแม่ เนี่ย
เดี๋ยวเอาใส่
ใหญ่ดีมากเลยแบบคุ้มอ่ะ ดูยี่สิบบาทแม่ดูหูยดูนี่ นี่ แบบเอาลงไม่ต้องแยกมันนะแม่ไม่ต้องให้ให้รากมันขาดเลย เขาบอกเอาลงเป็นจุ่มไปเลย
สวัสดี
ไม่อะหนูว่าเอง เพราะว่าละอ่าแยกทีไรมันตาย อันนี้อย่างนี้แหละ ให้มันแบบลงเป็น คือไม่ต้องไปฉีกมัน บางคนก็บอกอุ้ยแยกเนาะ มันตายค่ะ เพราะถ้าแยกรากมันสะเทือน อันนี้เอาลงเป็นจุ่มเป็นจุ่มไปเลยเอาลงแบบว่าทั้งหมดเลยอะ แล้วให้มันนั่นของมันเอง ให้มัน reset ของมัน คือป้าไปซี่ซื้อมาทีไรเคยแยกค่ะ แล้วมันตาย ตายค่ะ เสียดายของ อันนี้เขาบอกว่าตัดกินได้เลยเนี่ย นี่ยิ่งจะแตก ยิ่งจะแตก บรรยากาศร่มรื่นดีค่ะ ฝนตกค่ะ ตกมาเป็นอาทิตย์แล้วค่ะเนี่ย
ยูเครนสามารถยึดคืนพื้นที่จากการยึดครองของรัสเซียหลังเปิดปฏิบัติการโต้กลับ
อืม
การแข่งขันจักรยานประเภทถนนชิงแชมป์เอเชียที่จังหวัดระยอง กันพัฒน์ นนเดชได้เหรียญทอง
เสาวรสก็
รุ่นเยาวชนชาย
ลูกงามๆทั้งนั้นเลยค่ะ ใบก็งาม ลูกก็งาม เหมือนลูกแอปเปิล <laughs> เวลามันเขียวๆอย่างเงี้ย เหมือนแอปเปิลจริงๆค่ะ
นายกรนิจ โนนตุ้ย รองอธิบดี
แต่ไม่รู้ว่าบวบงูยังจะขึ้นอยู่ไหม หรือว่าบักงูเงี้ยว
การช่วยเหลือราคา
โอ้โห นี่เหมือนแอปเปิลเลยค่ะ
กรในพื้นที่ภาคใต้
จริงๆนะคะเนี่ย
หลังผลผลิตเพิ่มขึ้น
feel อย่างนั้นเลย feel แบบแอปเปิลมาก
ภาพรวมภาคใต้มีผลผลิตผลไม้ทั้งหมด แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน ตัน เป็นมังคุด
ร่มรื่น
หนึ่งแสนสี่หมื่น ตัน ทุเรียน หกแสนสี่หมื่น
ไอ้
ตัน
บวบบักงูเงี้ยวไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วเนาะแม่เนาะ
ตัน
อ้าว ยายม่องไปเอาอะไรมาอีกแล้วนะ ฮะ
เอามาตั้งนี่บ่
เออ ให้มันเรียงกันนี่แหละ ตรงมุมนั่นแหละมัน อือฮะ อ๋อ อันนี้เป็นโซนผักสวนครัวเนี่ยแหละ ข้างๆแหละแม่ อันนึง ส่วนอันนึงก็เออ ตรงมุมนั้น เออ ไม่ไม่ไม่ ต้อง ต้องมีที่ เอาตรงเนี้ย ตรงกลางนี้เอาไว้เดินเก็บผักเก็บหญ้าไงแม่
สู่ตลาดแล้วร้อยละยี่สิบ จึงร่วมกับจังหวัดพังงานครศรีธรรมราช
เอามาตรงตรงนี้ได้อือฮึ
และชุมพร
เอาตรงกลางเอาไว้เดิน
ประสานกับผู้ประกอบการทั้งห้างค้าส่งค้าปลีก
ต้องมี ที่ให้เดินค่ะเดินเฟรมเดินถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
ผู้ประกอบการท้องถิ่นสถานีบริการน้ำมัน ผู้รวบรวมและผู้ส่งออกให้เร่งรับซื้อ
อันนี้มะเขือกำลังเริ่มออกดอก
โดยภาพรวมมีทั้งคนไทยและต่างชาติมาประมูลรับซื้อจำนวนม
อ้าว อันนี้ทำไมโดนลม ลมก็แรงค่ะ ลมก็แดง
เช่นเดียวกับทุเรียนตลาดส่งออกในจีนมีความต้องการสูงและมีคำสั่งซื้อสูงกว่าปีที่ผ่านมาหลายเท่าตัว
เอ้ยแรง อันนี้ก็มาลงไว้ค่ะเราไม่เอาออกจากไอ้ฉีกมันเลยนะคะ เขาบอกว่าใบสะระแหน่นี่นะคะ หรือว่าใบ เปปเปอร์มินต์เนี่ย เอาลงอย่างนี้เลยค่ะ อย่าไปฉีกมัน สำอางมากค่ะ ฉีกทีถ้ารากสะเทือนนี่เหี่ยว เขาบอกปลูกเป็น เป็น เป็นไอ้ไอ้บล็อกบล็อกบล็อกที่เข้ามานั่นค่ะ แกะถุงออกเอาลงหมดเลย อย่าไปฉีกมัน มันสำอางค่ะ มันตาย บักงูเงี้ยวก็ เหมือนน้ำมันท่วมรากมันค่ะ ดูเหี่ยวไปหมดเลยอะ โอ้โห มันโดนน้ำท่วมค่ะ
ขณะที่จังหวัดพังงาเตรียมจัดงานเกษตรแฟร์ระหว่างวันที่
เหมือนปีที่แล้วเลยคือข้างล่างมัน
สิบสาม ถึง ยี่สิบสองมิถุนายนนี้
รากมันน่าจะเน่าอ่ะ
ชูจุดเด่นด้านการเกษตรและนำเสนอช่วงฤดูกาลผลไม้
อืม มันฝนมันอยู่ใต้อะเนาะ
ณสนามศาลากลางจังหวัดพังงาหลังเก่า
โอ้โห อันนี้ยังไม่สุกเลยอ่ะ
โดยนายธราทิพย์ทองเจิมนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงากล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ว่า
จะได้พันไหมเนี่ย เออก็เลยลูกลูกใหม่เลยไม่ออกเลยค่ะ เพราะว่า
เพื่อสืบสานพระราชปณิธานน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
มันเนี่ยค่ะ เหมือนปีที่แล้วมันก็เป็นแบบนี้ค่ะ
ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
โคนมันก็เอาไว้เราไม่ตัดออกค่ะมันคงโดนน้ำท่วมค่ะโคนมัน
กษัตริย์เกษตรส่งเสริมและพัฒนาความรู้ให้แก่เกษตรกรในการพัฒนาอาชีพและคุณภาพชีวิต
ก็เลยทำให้ใบมันเป็นแบบนี้ค่ะ
ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพิ่มช่องทางให้แก่เกษตรกรได้จำหน่ายสินค้าภาคเกษตรผลิตภัณฑ์โอท็อป
ดู ดูค่ะลูกเลิกก็ไม่ไม่โอแล้ว
โดยช่วงนี้จะอยู่ในช่วงผลไม้ขึ้นชื่อของจังหวัดพังงากำลังให้ผลผลิต
ดอกเดิกร่วงไปหมดแล้วค่ะ เหลือแต่เสาวรส
ทั้งทุเรียนสาลิกาจี
ส่วนอันนี้ก็
ไอและมังคุดทิพย์พังงา
วายหรือไม่ก็ตายนะคะ
ทุกๆปีนั้นนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเราอุดหนุนไปปีนี้ก็อุดหนุนไปห้าแสนบาทในการทำกิจกรรมระหว่างวันที่สิบสามมิถุนาถึงวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนนะครับ
เนี่ยรอเอาพันธุ์มันค่ะเนี่ย สุกก็ยากยากนะคะ มันเป็นพันธุ์ใหญ่ค่ะ มันเป็นพันธุ์ใหญ่มากค่ะ
ซึ่ง ในห่วงระยะเวลากลางเดือนมิถุนายนนั้นเป็น
บักงูเงี้ยวอันเนี้ยพันธุ์ใหญ่
ห่วงระยะเวลาที่มีผลไม้ทั้งมังคุดทิพย์พังงาทุเรียนสาลิกา
ดูมันยังไม่สุกเลย อันนี้ป้าก็รอมันแดงๆ ต้องให้มันสุกค่ะ ไม่งั้นเอาเม็ดมันตอนนี้เอาไปก็ไม่มีประโยชน์นะคะ
หรือ ผลไม้อื่นๆที่ออกมาสู่ตลาดเราจะ
มันยังไม่แก่
จัดกิจกรรมในห่วงเดือนมิถุนายนในทุกปีนะครับ
เอาไปปลูกก็จะไม่เป็น ต้องให้มันสุกคาต้นค่ะ
นอกจากนี้ภายในงานยังมีกิจกรรมเพื่อสร้างสีสันเช่น
มันจะได้สุกไหมเนี่ยกลัวมัน
การประกวดผลผลิตทางการเกษตร ทั้งสตอสับปะรดพังงา
ตายก่อนนะคะต้นมันอะ
ทุเรียนบ้าน มังคุดทิพย์พังงา ปาล์มทลาย และกิจกรรมการแข่งขันกินกุ้งกินผลไม้ชิงเงินรางวัลด้วย
มันพันใหญ่ค่ะ บวบงูพันเนี้ย ไม่รู้ได้มาจากไหน
รินรดาสุขกุลวิมลมานรายงาน
แฟนทางบ้านบอกว่าจำได้อะป้าเพชรซี่เอามาจากต้นจาน ถ้างั้นมันก็ต้องเกิดเอง
งาน Local บี ซี จี Plus Fair สองพันยี่สิบ ปลัดกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่า
โอ้โห กระเจี๊ยบค่ะงามเหลือเกิน
กระทรวงพาณิชย์ได้นำผู้ประกอบการสินค้า บี ซีจีสินค้าอัตลักษณ์
กระเจี๊ยบงามมากค่ะดู
และสินค้านวัตกรรมภายใต้โครงการ Local บีซีจี Plus
ต้นเดียวนะคะ กระเจี๊ยบมีต้นเดียวก็กินอยู่นะคะ เอาอยู่
เข้าร่วมงานแสดงสินค้า
กินไม่ทันเลยดูค่ะ
ในงาน Local บี ซี จี Plus Fair สองพันยี่สิบสามในภูมิภาคต่างๆเพื่อเป็นช่องทางการตลาดที่จะทำให้สินค้าที่บริษัทผลิตได้มีโอกาสในการขยายตลาด
ส่วนอันนี้ใกล้แก่แล้ว เอาเม็ดไว้ทำพันธุ์ งามค่ะ โดนฝนโดนอะไรแล้วงามงาม
ทั้งในประเทศและต่างประเทศเพิ่มขึ้น และเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้น โดยสินค้าที่ผ่านการคัดเลือกถือว่าเป็นสินค้าดีเด่นดังของแต่ละภูมิภาค งานในครั้งต่อไปสำหรับภาคกลางและภาคตะวันออก ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด มิถุนายนนี้ ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลบางนากรุงเทพมหานคร จากนั้นจะรวบรวมผู้ประกอบก ทั้งสี่ภูมิภาคเข้าร่วมงานใหญ่สินค้าอีกครั้ง ในงาน Thailand Local Positive Plus Expo สองพันยี่สิบสาม ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ซึ่งมีสินค้ามาจาก
ค่ะปลาส้ม แม่ก็เอาอะไรยัดข้างในนะแม่ใบแมงลักเหรอ
อืม
เอาใบแมงลักยัดแต่จะได้หอมๆก่อนนึ่งใส่ผักหวาน
กระทรวงสาธารณสุขขับเคลื่อนงานแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ
ก็นี่นะคะ ป้าเพรชชี่ก็ได้รับมอบหมายจากแม่นะคะ ให้มารับผิดชอบ แจ่วข่าอ่อนนะคะ วันนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพริกสีเขียวซะเยอะนะคะ ก็จะเป็นพริกอย่างนี้ค่ะ จะได้ไม่เผ็ดค่ะ พริกหยวกค่ะ ก็มีพริกอ่าโพนเขียวๆนี่จะไม่ค่อยเผ็ดมากผสม เพราะแม่เขาตั้งแต่เขาอ่า ท้องเสียมาเข้าโรงพยาบาลเขาก็ไม่อยากให้เขากินเผ็ดนะคะ ก็เลยเอาพริกแบบซอฟต์ลงมานิดนึงค่ะ ก็จะมีหอมแดงกระเทียมค่ะข่าอ่อนตามชอบนะคะ แล้วก็พริกตามชอบ เผ็ดไม่เผ็ดจัดไปนะคะ ไม่อยากเผ็ดก็ใช้พริกหยวกพริกหวานเอานะคะ วันนี้มีปลาร้าตัวใหญ่เวอร์ค่ะ ปลาซื้อมาจากตลาดในหมู่บ้านค่ะ จะใส่ไปให้แม่ด้วย ก็หลังจากโขลกแล้วนะคะป้าเพรชชี่ก็ นี่ค่ะ จัดปลาร้าโอ้โหนี่นะคะปลาขาวด้วยนะคะ นึ่งปลาส้มก็ทำจากปลาขาวนะคะโอ้โหนี่ตัวใหญ่มากนะคะ ใส่ไปให้โอ้โหเป็นตัวตัวเลยนะคะ นี่ค่ะ กินไม่หมดยายมองเขาก็จะได้ปิ้งนะคะ นี่ค่ะจัดไปให้นาง ก็เครื่องปรุงรสก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะมีน้ำปลา น้ำปลาร้าผงนัวผงปรุงรสจัดไปตามชอบเลยนะคะ นี่ใส่ปลาร้า ปลาขาวด้วยค่ะ คุ้มค่ะ ปาดนะคะ มีแจ่วใหญ่ไม่พอนะคะยายม่องกำลังจะก้อยอะไรหนอ
เอออีโอบ
อีโอบอีกแล้วค่ะ เมื่อวานนี้อึ่งค่ะ วันนี้อีโอบปาด นะคะไปเอามะม่วงมาจากไหนแม่ มะม่วงน้อยจากไหน
ไอ้ม่วงม่วงมันเทหน้ามันมีไข่
อ๋อนี่ค่ะ แม่ก็ย่างนะคะ ย่างกบแล้วก็ฟักนะคะ ฟักหรือว่าสับให้ละเอียดค่ะ เขาจะมาก้อยค่ะ อือฮึ ของมักของนางค่ะ ทั้งกบทั้งเขียดทั้งอึ่งค่ะ เอาเข้าไป อีกสักหน่อยก็คงจะร้องอบอบแล้วค่ะยายม่อง
ปากปีปันกบ
เออ ปากเปเล็ดเป็ดเหมือนกบเลยนะคะ โซดาก็อยู่ใกล้ๆยาย ส่วนอันนี้ค่ะนึ่งปลาส้มค่ะ ใส่ผักหวานของเรา ผักหวานก็กลบปลาส้มค่ะ ปลาส้มอยู่ข้างล่างค่ะ โอ้ก้อยของยายม่องก็เสร็จแล้วนะคะ ก้อยกบ อุ้ย ก้อยกบค่ะ ป้าเพชรซี่ก็มีน้ำพริกกะปิ ตำมาสองวันแล้วค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้
ประชุม ว่าการ
เดี๋ยวไปเอาปลาส้มนึ่งมาก่อนนะ
เรื่องส่วนตัวเพราะอาจเป็นเรื่องความรู้สึกที่ถูกตักเตือนครับเพราะครูดื่มเหล้าแล้วก็ชนแก้วมันเป็นสิ่งที่บ่ดีครับ ต้องโพสต์
ข้าวเหนียวยายม่อง นี่ค่ะ ปลาส้มนึ่ง มาค่ะ มากินไปด้วยกันนะคะ อรังเหลือเกินเลย เป็นตาแซ่บ ข้าวเหนียวร้อนๆร้อนๆ โอเคค่ะ ทีนี้ก็มากินด้วยกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนค่ะ
มาจ้ะ มากินข้าวกับก้อยกบนำกัน
มาค่ะ ก้อยกบปลาส้มค่ะ ป้าเพชรซี่ก็นี่แหละค่ะ แจ่วค่ะ แล้วก็ปลาหมึกแห้งทอดค่ะ ก้อยกบก็ให้แม่เขากินไป อันนี้ก็ น้ำพริกกะปิ ปลาส้ม ซื้อมานึ่งค่ะ ตัวใหญ่มาก วันนั้นน่ะ โอ้โห ตรงนี้นะคะ มันมันเนี่ย อร่อย อ่ะ แม่ เอาจ้ำมันมัน ตรงพุงอะค่ะ ปลาส้มมันจะอร่อยเพราะว่ามันมัน มาค่ะ มากินไปด้วยกัน แดดก็อ่อนๆค่ะ ฝนก็ตกแต่มันก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่า มันมีเมฆ ก็ร้อนแต่มันจะไม่ร้อนจัด คิดก็นอนอยู่ค่ะ เมื่อกี้ก็ขึ้นไปดูตอนป้าเพชรซี่ขึ้นไปอาบน้ำก็ คอแห้งกินน้ำบอกหิวไหม บอกยังไม่หิว
คอแห้ง
อืม
บ่ไอ
ไม่ไอแต่แบบ คอมันสากๆ เจ็บคอ เวลาก็อยู่ใต้เตียง ซุ้มไม้ ให้กินพาราไป ป้าเพชรซี่กลับมาวันนั้นนะคะ มันก็มีอาการน้ำมูกไหล แล้วก็ปวดหัวมาก กินพาราดักเลย ในความคิดของป้าเพชรซี่คือจะไม่ให้มันแพร่ พอมันเริ่มมีความรู้สึกกินดักก่อนเลย กลิ่นหอมด้วย เอาไหมแม่
อืมอร่อยหัน
อากาศมันก็เมื่อคืนนี้ฝนก็ตก ตื่นขึ้นมาน้ำที่ทุ่งนาค่ะ เอ้าทำไมมันเยอะขึ้น คนที่หว่านเพิ่งจะหว่านข้าวไปก็แย่หน่อย คนที่ข้าวตั้งต้นแบบไม่ใหญ่นี่ก็สบาย ขออนุญาตทิชชู่หน่อยนะคะ
อืม อืม
แมงวัน ก็ถึงมากินแดดนี่แหละค่ะ เพราะว่าแมงวันมันก็ชอบแดดเท่าไหร่ ปลาร้าก็ตัวใหญ่ๆเนาะ ปลาขาว ปลาขาวแบบที่เข้ามาทำปลาส้มเลยค่ะ ตัวใหญ่มาก ไซส์จะเกือบเท่ากันเลยอะ หมก หมกใส่ใบตองเอาไปย่างนะคะ อร่อย จิ้มข้าวเหนียวร้อนๆ อันนี้ผักหวาน อ้าว ใครมา
ยัง มากินข้าว
อืม อ้าวดาวมากินข้าว
อืมข้าว
ไม่ได้ทำงานเหรอวันเนี้ย อ๋อ มามามากินข้าวจ้ะ มานั่งนี่ อันนั้นมันไกลไป
กินแล้วบ่เข้า
ได้อะไรกินในเช้าอ่ะ อืม ป่นปลา อาหารแถวอีสานก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ป่นปลา ป่นกบ ก้อยกบแจ่ว ปลาส้มอร่อยเนาะ มันไม่เปรี้ยวเกินไป
ล้าง ล้างก็มา
แม่ล้างใช่ไหม อืม
ล้างมาแล้วกินได้
แม่ล้างน้ำ หนึ่งน้ำ เอามันขึ้นลาเหรอ
หมออย่างนั้นมันสมมันโดน
กลัว กลัวเปรี้ยวเกิน แม่ ต้องล้างน้ำก่อนนะคะ ดี ล้างน้ำก่อนเอามานึ่งเอามาทอด มันจะได้ไม่เปรี้ยวเกินไป
เอ้ย อืมเขากะ
แดดส่อง นั่งหันหลังให้ให้แดดไหมล่ะ
ฮ้อนเนาะ
หมุนโต๊ะ
บาดเอียง
ก็ว่าสิเอาหน่อไม้มาแกงกินเที่ยงหั้น
อ๋ออย่าง
แกงอยู่หั่น
ยะนางไม่มี
แกงอยู่เรือนอีจ้อย
อ๋อ
แกง แกง ยายเอา เขาลงไปสู่
อือฮึกระท่อมนี้เขาบอกว่าได้บรรยากาศกว่านะคะ
มันฮ้อน
อืมมันร้อน ก็ย้ายที่อีกแล้วค่ะเยี่ยมโอ้เอาข้าวเหนียวเยี่ยมหม้อไหม คือตอนแรกอ่ะมันก็ไม่ค่อยมีแดดแล้วค่ะว่านั่งไปว่าไปซี่นี่ก็แดดไม่เป็นไรค่ะ มึงคิดก็ยังได้ว่าผิวช็อกโกแลตอยู่
อยู่ยังก็บ่ว่าดอกว่าแต่มันบ่ฮ้อน
เดี๋ยว เดี๋ยวคราวหน้าค่อยเอาโต๊ะมาไว้ตรงร่มนี้ดีกว่า ตรงนั้นมันมันมันแจ้งมันมันสว่างไปค่ะ อืม เย็นดีซุ้มนั้นอ่ะพี่ลี อืม นั่งตรงนั้นแหละดาว